การใช้หน้าจอลู่วิ่ง D สามเก้า นะคะ อันดับแรกนะคะ เราแปะตรงนี้ค่ะ สาย safety นะคะ อ่า ที่หน้าจออีกอีกด้านหนึ่งเราหนีบกับเสื้อเรานะคะ การเราตกเครื่องค่ะ แล้วก็พอแปะปุ๊บมันจะขึ้นศูนย์ศูนย์อย่างนี้ค่ะคุณลูกค้า เราสามารถกดสตาร์ทได้เลย อันนี้เราจะวิ่งแบบว่าไม่ตั้งเวลาไม่ตั้งระยะทางแคลอรี่นะคะ อันนี้วิ่งแบบไม่ตั้ง อ่า ทีนี้กดสตาร์ทปุ๊บมันจะขึ้นที่ระดับหนึ่งค่ะ ตัวตัวรุ่น D สามเก้า มันจะได้ถึง สิบสี่ ระดับค่ะ ลูกค้าสามารถกดเพิ่มบวก เอ่อ บวก เอ่อ ความเร็วได้ที่ตรงนี้ค่ะ นี่ค่ะ สอง หรือว่าจะกดเพิ่มตรงนี้ก็ได้ค่ะ ตรงนี้มันจะช้าค่ะ กดที่ตรงนี้ได้ค่ะ สี่ หก ได้ถึง สิบสี่ ระดับค่ะ หรือว่าเราจะสามารถเพิ่มที่ด้านนี้ค่ะ อ่า ด้านขวามือค่ะ กด speed เพิ่มได้เลยค่ะ นี่ค่ะ อ่า อันนี้เรากด stop ก่อน เดี๋ยวเรามา อ่า ตั้งเวลาค่ะ สมมติว่าเราจะวิ่ง วิ่งครึ่งชั่วโมงค่ะ อ่า ปุ๊บ ขึ้นให้ศูนย์ศูนย์ค่ะ ขึ้นศูนย์ศูนย์ปุ๊บ เรากดที่โหมดค่ะ อันดับแรกเราจะตั้งเวลาค่ะ เวลาครึ่งชั่วโมงปุ๊บ หรือว่าจะ เอ่อ เราจะวิ่ง สี่สิบ นาทีก็กดบวกเพิ่มได้ค่ะ อืม สี่สิบปุ๊บเรากดสตาร์ทเลย ทีนี้มันจะลดเวลาลงค่ะเหลือสามเก้า สามแปด อะไรเงี้ยค่ะ จนครบ สี่สิบ นาทีปุ๊บสายพานจะหยุดเองค่ะ อ่า กด stop หรือว่าเราจะสามารถ อันนี้เวลานะคะ สามารถตั้งระยะทางได้ ตั้งแคลอรี่ได้ค่ะ นี่ค่ะ ค่ะ ทีนี้กดอีกทีนึงอ่ะ หน้าจอปกติค่ะ ตรงนี้นะคะ สามารถมีที่เสียบ ยู เอส บี ได้ค่ะ หรือว่าเป็นสาย เอ ยู เอ็กซ์ ได้ค่ะ ฟังเพลงได้ แล้วก็อันนี้นะคะ หน้าจอนะคะ อันนี้ตรงกลางนี้ก็คือจะบอกระดับความเร็วที่เราวิ่งอยู่นะคะ อันนี้บอกเวลาค่ะ บอกระยะทาง บอกแคลอรี่ที่เผาผลาญค่ะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นวัดอัตราการเต้นหัวใจโดยที่เราต้องจับสองข้างนี้ค่ะ นี่ค่ะ มันจะขึ้นที่ตรงนี้ค่ะ แล้วก็ที่ด้านข้างนะคะ อันนี้เราสามารถกด stop start ที่ด้านข้างได้เลยค่ะ อันนี้กด start นะ สมมติอันนี้เราวิ่งปุ๊บเราเราจะหยุดกระทันหันเรากดตรงนี้ stop ได้ค่ะ นี่ค่ะ ไม่ยากค่ะ